สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับมาตามคำเรียกร้องครับของแฟนมวยฮะคลิปรวมไฮไลท์สรุปผลการแข่งขันครับของศึก RWS ครับเสาร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ 2567 ครับโอ้ย ร่วงเวทีไปแล้วครับจากที่สนามมวยราชดำเนินครับรายงานผลกับผมแอดมินดีมครับไปเริ่มที่ผลมวยคู่แรกนะครับแฟนมวยครับ เป็นการพบกันระหว่างซุปเปอร์เคศิษย์มนชัยครับ นักชกจากราชบุรีครับเจอกับอาวาดกอร์ดอนครับนักชกจากอิสราเอลครับต่อยกันที่พิกัด 130 ปอนด์ละครับเป็นนักชกต่างชาติที่แข็งแกร่งแข็งแรงครับหมัดเท้าเข่าศอกมาแล้วครับซุปเปอร์เคโดนชุดนี้ไปซึมเลยครับรอดไม่รอดครับ โอ้นี่ฟื้นแล้วครับ โอ้นี่ฮะอาวาดแกโหดเหลือเกินครับ ขณะที่ซุปเปอร์เคก็พยายามที่จะโดโหเข้ามานี่โดนศอกกลับครับสับอีกที ซุปเปอร์เคไม่สนครับเดินหมัดจ้วงลำตัวไปครับสับศอกขวามา พยายามที่จะผลักออกครับแม่แต่ การออกอาวุธเข้าเป้านี่กลายเป็นอาวาดที่เข้าเป้ามากกว่าครับ ซุปเปอร์เคเหมือนเดินมาเป็นผู้รับแต่เพียงผู้เดียวเลยครับแม่ ยัดเข้าซ้ายไปสับอีกทีโดนซึมไปแล้วครับเอาครับรอดไม่รอดครับซุปเปอร์เคครับโดนเยอะครับโดนหนักครับ ขณะที่นักชกต่างชาติรายนี้นี่ก็ ฝีมือจัดจ้านจริงๆครับหมัดเท้าเข่าศอกครับหน่วยก้านดีด้วยครับ ซุปเปอร์เคพยายามที่จะล้วงลำตัวโดนหมัดซ้ายคืนสับซ้ายอีกที ก็มาดิครับโดนแล้วครับ ยัดเข่าซ้ายไปสับศอกขวาอีกทีซุปเปอร์เคว่าอย่างไรครับ พยายามที่จะมุดเข้าไปต่อยลำตัวโดนสลับหมัดซ้ายขวามาเอาครับได้ลุ้นครับแบบนี้ฮะขยับขยับเดินเข้ามาครับเป็นซุปเปอร์เคมุดเข้ามาจะโอ้โดนเข่าครับโดนเข่าสกัดไป แต่ก็ไม่หยุดเดินครับเข่าอีกทีเอาโดนศอกครับ ดูครับ สารพัดอาวุธเลยครับสำหรับอาวาดครับสับขวาโดนแล้วสับขวาอีกทีหมัดขวาไปสับขวาเรียบร้อยครับ หงายเก่งครับนอนแผ่หลาครับกรรมการโบกมือฮะ จบยกสองครับโหดจริงๆครับ อาวาดกอร์ดอนครับ นักชกจากอิสราเอลครับแม่ โหดจริงๆครับน่าติดตามครับ130 ปอนด์นี่เจอใครดีครับโชว์ซะหน่อยครับปีนเผาโซ่อืบนี่ว้าวังเที่ยไอเลียวมอย ปีนเสื้ออีกบาทฮึบนี่ทรงจูพร้อม นั่นตัวโอ้ครบสเต็ปครับไปลุยต่อคู่ที่2ครับ เป็นนักมวยต่างชาติครับ การิบจิตติยิมครับนักชกจากตุรกีกางเกงสีดำครับ เจอกับวอริชิโอ เคลเมนเต้ครับนักชกจากอิตาลีครับ มวยใหญ่ๆครับรุ่น156 ปอนด์ครับ เราบอกว่า การออกอาวุธนี่ เน้นการเข้าเป้าซะเป็นหลักอาจจะดูว่าช้าครับแต่ออกเน้นๆทั้งคู่ฮะ โดยรวมก็เป็นทางด้านของ กาลิบครับนักชกจากตุรกีนี่ เดินทำมากกว่าครับแต่แกมีแผลแตกด้วยครับ บริเวณ ใต้ตาด้านขวาครับแผลแตกเยอะด้วยแต่ดูว่าเลือดไม่ไหลครับ ทีมงานคัดเลือดดีจริงๆครับโดนศอกกลับครับ ก็พยายามสู้ครับ สำหรับบอดิคิโอครับนักชกจากอิตาลีแต่ว่า ความหลากหลายครับความต่อเนื่องเนี่ยทางกาลิบแกทำได้ดีกว่าต่อเนื่องกว่าครับนี่ครับมีศอกด้วยครับยัดเข่าขวาไปอีกทีครับ ก็โดยรวมครับ เป็นทางด้านของกาลิบจิตติยิมครับนักชกกางเกงสีดำแดงนั่นแหละฮะ จากตุรกีครับเอาชนะคะแนนไปใน ที่สุดครับ ประกาศผลอย่างเป็นทางการครับประกาศก็ชูมือครับ ไปครับลุยกันต่อครับคู่ที่3ของรายการครับเป็นอีกคู่ที่โคตรเดือดโคตรมันครับแฟนมวยครับ ลูกศิษย์พี่บัวขาวครับ วันนี้นี่เจ้าซุปเปอร์แมนบัญชาเมฆครับนักชกจากเชียงใหม่กางเกงสีขาวครับ เจอกับฮวน กอร์ดอนจากอิสราเอลครับกางเกงสีดำครับ ต่อยกันในรุ่นพิกัดน้ำหนัก126 ปอนด์ครับ มีจังหวะหวาดเสียวครับปีนเผาตกเวทีพ่อพี่น้องเบิ้งดีๆจังหวะนี้ครับฮึบปึ๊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 บเอฟนี่โอ้โห ลุกขึ้นมาได้ไหมบักลาเอ้ย โอ้ยปีนเผาครับจังหวะมันเกินไปหน่อยครับแหม นะสู้ต่อครับยังดีว่าตอนตกลงไปนี่ตกโอ้โห เกือบซ่วมเป็นข้อหักด้วยจังหวะที่ตกเวทีไปเนี่ยเป็นตกแล้วมันตกลงไปท่ายืนพอดีฮะไม่ได้แบบตกลงไปแบบว่าอันตรายมากครับก็เลยขึ้นมาสู้ได้แต่ว่าโดยรวมนี่มาโดนเตะก้านคอครับโอ้โหซึมไปครับโอ้โหเสียงดังสนั่นเลยครับ1-2นี่ได้เปรียบครับแต่ยก3นี่เกือบไม่รอดครับสำหรับเจ้าซุปเปอร์แมนครับ ครับมีซึมเหมือนกันครับฮวน กอร์ดอนเห็นแล้วก็พยายามที่จะเร่งมาในช่วงจังหวะนี้เหลือประมาณเวลานาทีหนึ่งครับแต่ฮวน กอร์ดอนก็มาแผ่วเหมือนกันครับพลังก็หมัดก็เบาลงครับสุดท้ายก็เอาไม่ลงครับ โดนเตะโดนเข่าสะดุ้งไปครับ สำหรับเจ้าฮวน กอร์ดอนครับก็ถือว่าสู้ได้เต็มที่ครับ ระฆังไม่หมดก็ไม่มีหยุดเดินแล้วครับ สำหรับนักชกต่างชาติครับ ก็เกือบแย่ไปเหมือนกันครับลูกศิษย์บัวขาวครับเจ้าซุปเปอร์แมนบัญชาเมฆวันนี้นี่ก็มากัน ครบทีมครับหมดยกที่3สุดท้ายครับ เกือบไปครับ สุดท้ายแล้วครับ กรรมการก็ รวบรวมคะแนนครับชูมือไปที่ ซุปเปอร์แมนบัญชาเมฆครับนักชกจากเชียงใหม่ครับเอาชนะคะแนนไปครับ ก็มี ทีมงานครับนำโดยลูกพี่อย่างพี่บัวขาวครับแล้วก็เพื่อนซี้อย่างพี่แสนชัยครับ ไปชมเกมที่ขอบเวทีแล้วก็ขึ้นไปร่วมแสดงความยินดีครับกับเจ้าซูเปอร์แมนบนเวทีด้วยฮะนี่ครับแหม่ มาครบทีมเลยฮะสำหรับทีมบัญชาเมฆครับพี่แสนชัยก็มาร่วมแจมด้วยครับไปลุยกันต่อคู่ที่ 4 ของรายการครับเป็นคู่เอกคู่สุดท้ายครับ ชายหล้า ภ.หลักบุญครับนักชกจากจังหวัดเลย เจอกับวิว เพชรโกศลครับจากจันทบุรีครับเป็นคู่ป้องกันแชมป์ของเวทีราชดำเนินครับรุ่นเฟเธอร์เวทครับ126 ปอนด์ครับ คู่นี้นี่เจอมาหนล่าสุดครับในมวยไทย5ยกครับก็เสมอกันไปครับกินกันไม่ลงครับ จากนั้นเนี่ยครับมาเจอกันภาคนี้เนี่ยต้นเจ้าวิวเนี่ยถือว่าคุมจังหวะทำได้ดีครับ คะแนนที่ออกค่อนข้างคู่คี่สูสีแล้วก็มีค่อนข้างที่จะมีกระแสดราม่าในโซเชียลด้วยครับบางก็บอกว่า น่าจะ เป็นวิวน่าชนะบางก็บอกว่าชายล่าชนะถูกแล้วครับก็เดี๋ยวดูกันครับคะแนนในยกแรกเป็นเจ้าชายล่าครับชนะยก2ยก3นี่วิวชนะครับยก4นี่ชายล่าตัดสินกันที่ยกที่5สุดท้ายด้วยครับ เป็นการชิงดำครับ ดูครับจังหวะดักแข้งแล้วก็จังหวะของชายล่าก็ถือว่า ได้เสียครับทันกันครับ จะเข้ามาก็โดนแข้งหน้าของวิวครับ ยก5ก็มาชิงจังหวะกันครับแล้วก็มีช่วงจังหวะที่ทั้งคู่ที่มั่นใจด้วยครับ แฟนๆดูแล้วคิดเห็นอย่างไรครับเดี๋ยวผมมีคลิปคอมเมนต์จากแฟนๆครับ ที่ร่วมกันแสดงความคิดเห็นครับสำหรับผลมวยคู่นี้นี่มาฝากด้วยเดี๋ยวคลิปหน้าครับติดตามได้ประมาณสัก ชั่วโมงนิดๆครับเดี๋ยวผมลงคลิปครับตอนนี้ทีมงานกำลังคัดกรองคอมเมนต์อยู่ครับ ค่อนข้างคู่ขี้จริงๆครับคู่นี้ฮะ นี่ยก5ชิงดำสุดท้ายก็ออกมา เต้นรำวงกันไปครับตามสไตล์ครับ ก็ กรรมการก็เรียกเข้ามาครับ ตีกันเด้อโซกกันครับ ซับจนมือจะเป็นตะคริวเขาก็มาตีหรอกเด้อบางช่วงนี่ครับกรรมการเร่งแล้วสับแล้วก็ แล้วไปครับ <laughs> เสนาบอกเขามาเขามาฝันเอาโลดวิวว่าเขาคุยกันครับกรรมการซับแล้ววันฟักหลับ ซับอยู่ปกปกปกมาได้เขาก็มาตีกัน <laughs> นี่ครับมีหวดไปทีหนึ่งครับนี่ฮะก็ต่างคนต่างกลัวพลาดครับ ไม่กล้าที่จะผีผามไม่กล้าที่จะจู่โจมเนี่ยสุดท้ายระฆังดังขึ้นครับก็ แต่คะแนนนี้ออกไม่เอกฉันท์ครับผู้ชนะนี่ชนะไป2-1 เสียงครับแฟนๆครับ ก็แชมป์ครับสุดท้ายก็ยังคงอยู่ที่ชายหล้า ภ.หลักบุญครับนักชกจากจังหวัดเลยครับ สูสีจริงๆครับนี่ก็เป็นบทสรุปผลการแข่งขันครับศึก RWS ครับประจำวันเสาร์ที่ 10 กุมภาพันธ์เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับชอบคลิปแบบนี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับติดตามการรายงานผลมวยได้ใหม่ในคลิปต่อไปครับผมบิมรีพอร์ตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ